Audio Jungle.
ตอนนี้นะคะเซลเนอยู่ที่ยานนาวานะคะ เขตยานนาวานะคะ กรุงเทพมหานครนะคะ ส่งมอบรถนะคะโตโยต้ารีโวคันนี้นะคะ ตอนนี้อยู่กับลูกค้าแล้วนะคะ พี่กุสุมานะคะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
พี่กุสุมานะคะ เป็นลูกค้าออนไลน์ของเรานะคะ ก็เลือกรถจากเพจมาเป็นลูกค้าจากเพจเนาะแล้วพี่กุสุมา
ค่ะ
Okay.
ทำงานอะไรอยู่ที่ไหนคะตอนนี้สอบถามนิดนึง
ก็เป็นพนักงานบริษัทเอกชนค่ะ
จ้ะก็คือมีสลิปเงินเดือนเรียบร้อย
ค่ะทำงาน มีสลิปเงินเดือน
มีประวัติผ่อนอะไรมาก่อนไหมคะพี่
ก็มีแค่ผ่อนแบบบัตรเครดิตอะไรไปอย่างนี้ใช่
อ๋อบัตรเครดิตก็คือมีประวัตินะคะ แล้วทำงานที่นี่กี่ปีแล้วคะ
ใช่ ก็ทำงานที่นี่มา6 ปีแล้วค่ะ
6 ปีแต่ว่าเป็นคนโคราชอ๋อจ้ะ
ใช่เป็นคนโคราช
ก็ลูกค้านะคะก็คือเต็นท์ในกรุงเทพเยอะมากนะคะ แต่ลูกค้าก็ไว้ใจนะคะเต็นท์เอกออโต้คาร์ของเรานะคะ ถามความรู้สึกนิดนึงทำไมถึงมั่นใจแล้วก็เลือกเต็นท์ที่ลพบุรีเนี่ยคะ
ก็อันดับแรกนะคะเราก็หารถหลายที่
จ้ะ
ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดพอดี
ได้วิ่งแบบไปดูรถเองบ้างไหมคะ
มีบ้าง
แต่ก็ไม่ถูกใจ
แต่ว่าใช่ส่วนมากก็จะดูออนไลน์มากกว่าเพราะว่าตอนนี้โซเชียลมันเยอะแล้ว
สะดวกเนาะใช่
ใช่สะดวกก็ดูรีวิวดูแล้วก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ในลิงก์
จ้ะ เว็บไซต์ด้วย
โอเคมีรถโดนใจก็ดูมีใบ cer มีรับรองน่าเชื่อถือแล้วก็ติดต่อเซลล์ก็คือง่ายสะดวกแล้วก็คือโปรโมชั่นทางร้านด้วยก็โดนใจก็เลยติดต่อไปใช
จ้ะ โอเคขอบคุณมากแล้วขั้นตอนเป็นยังไงคะพอเราตัดสินใจจองไปแล้ว
่ อ่าง่ายมากเลยค่ะคุยต้องการรถยี่ห้ออะไรปุ๊บส่งไปทางเซลล์ก็แนะนำมาติดต่อธนาคารไฟแนนซ์ให้ยื่นเอกสาร
<laughs> มาเซ็นถึงที่เลยไหมคะ
ใช่ถึงที่เลยสะดวกง่ายมากแล้วก็ไม่รอนานด้วย
สุดยอด ใช่วันนี้มาเจอรถตัวจริงแล้วเป็นยังไงบ้างพี่
ชอบมากค่ะคือเกินคาดจากในรูปเราก็หวังว่าออนไลน์มันจะมีจุดไหนหรือเปล่าที่เราแบบ
เกินคาดโอ้ ใช่ใช่ใช่
อาจจะเห็นไม่ทุกมุมอย่างเงี้ยแต่มันก็โอเค
ใช่ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ที่ไว้ใจนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ก็ขอบคุณที่ใช้บริการเอกออโต้คาร์นะคะแล้วก็ซื้อรถออนไลน์นะคะ
ค่ะ
ไว้ใจเอกออโต้คาร์นะคะ วันนี้มีโปรพิเศษนะคะแถมพัดลมให้ลูกค้าด้วยนะคะ1ตัวนะคะ16 นิ้วนะคะ ก็ตามโปรโมชั่นของเดือนพฤษภาคมของเรานะคะ
อย่างแรกเขามีสภาพรถทุกมุมตามเว็บไซต์ที่ลงอยู่แล้วเนาะแล้วเขาก็มีใบ cer ใบรับรองแล้วเซลล์ก็โอเคก็คือมีการพูดคุยติดต่อให้ข้อมูลได้ครบถ้วนค่ะติดต่อได้เลยวันนี้รับของจริงแล้วตรงปก
Okay.
<laughs> ไม่ใช่หน้ามานะคะ
เกินร้อยค่ะ ไม่ใช่ค่ะซื้อจริงจ่ายจริงค่ะ
ไม่ใช่ไม่รู้จักกันมาก่อน <laughs> โอเคฝากวันนี้เซลเนลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ